สวัสดีครับ สวัสดีเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาพบกันเหมือนเดิมอาหารมื้อยามเย็น ก่อนเราไปกินข้าวกันเดี๋ยววันนี้มาอีกหนึ่งเรื่องก่อน เรื่องนี้ก็เกิดที่ชนบทแห่งหนึ่ง มีนักการเมืองท่านหนึ่งลงพื้นที่ในชนบท ระหว่างที่ลงพื้นที่ก็ไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ชาวบ้านก็แห่กันมาเต็มเลย นักการเมืองท่านนี้ก็บอกชาวบ้านเลย ทุกท่านวันนี้ผมมาแล้ว มีอะไรผมช่วยเหลือบอกผมมาเลย ต้องการอะไรผมช่วยเหลือบอกผมมา ผมจะช่วยคุณอย่างเต็มที่ ชาวบ้านตัวแทนชาวบ้านท่านหนึ่งก็มา ท่านคะท่านคะ ที่หมู่บ้านของฉันเนี่ย มีเรื่องเดือดร้อนอยู่สองเรื่องค่ะ อยากให้ท่านได้ช่วยเหลือ นักการเมืองก็บอกบอกผมมาได้เลย ทุกเรื่องผมจะจัดการให้คุณได้อย่างดีเยี่ยม ขอให้บอกผมมาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจใดๆทั้งนั้น ไอ้ตัวแทนหมู่บ้านก็บอกเลยท่านคะ เรื่องแรกก็คือเนี่ยค่ะ ถนนที่ท่านเห็นอยู่ตอนเนี้ยถนนมันขาด ทางเดินสัญจรไม่ได้ การเดินทางไม่สะดวกเลยค่ะ รบกวนให้ท่านช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเลยนักการเมืองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรเลยฮัลโหล นี่ผมนี่นะครับผมช่วยดำเนินการด้วยที่หมู่บ้านนะเนี่ยถนนเนี่ยเขาไม่ดีเนี่ยช่วยรีบมาดำเนินการซ่อมแซมถนนให้เสร็จโดยด่วนเลยนะ ภายในสัปดาห์นี้เลยนะนี่ผมเป็นคนโทรมาเองนะขอร้องนะจัดการให้ด้วยนะ โอเคแล้วก็ท่านนักการเมืองก็วางสายทหารก็เลยบอกเป็นไงครับ ผมจัดการให้ได้โดยทันทีเลย ไม่ต้องเกรงใจบอกผมมาเอาอีกเรื่องนึงบอกผมมาได้เลย มีอะไรผมช่วยเหลือ ไอ้ตัวแทนหมู่บ้านก็อักกระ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 อ่วมไม่กล้าพูดอ้ำอ้ำมึงอึ้ง ไอ้นักการเมืองก็บอกพูดมาเลย ไม่ต้องเกรงใจ ผมมาคนจริงทำอะไรผมแก้ไขให้ได้อยู่แล้ว บอกผมมาเลย ไอ้ตัวแทนหมู่บ้านก็บอก ท่านคะ งั้นอันนั้นขอบอกเลยแล้วกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันขอร้องก็คือ ตอนเนี้ยสัญญาณโทรศัพท์ยังเข้าไม่ถึงหมู่บ้านเลยค่ะท่านช่วยรบกวนด้วยนะคะ สรุปนักการเมืองมั่วโอเคไปละสวัสดีครับ เฮ้ยลืม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อไปเดิน มาวันนี้เรามาเริ่มกินข้าวกัน วันนี้เรามีอะไรกินกันบ้างเนี่ยมาเริ่มง่ายๆกันเลยไข่เจียวกันเลยไข่เจียวที่นี่นะที่บ้านนี้เวลากินเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะมี ใส่พริกปะเนี่ยใส่พริกด้วยป่ะต้องใส่พริกด้วยนะแต่ยังหาพริกไม่เจออยู่ในนี้แหละอยู่ในนี้ หมูสับไข่เจียวหมูสับใส่ต้นหอมใส่ผักชีอะไรอ่ะแล้วก็ใส่พริกด้วย อันนี้เขาเรียก หอยดอง เป็นหอยแมงภู่ดองเป็นหอยแมงภู่ดองนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่โอ้ยนี่ร้อนอ่ะถึงยากหน่อยนี่อันนี้เขาเรียกว่า ต้มยำเต้าหู้เนี่ยต้มยำเต้าหู้เนี่ยร้อนๆเนี่ยอร่อยเลยกำลังควันฉุยๆเลยนะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยต้องมีผักแก้มที่นี่กินทีไรต้องมีผักแก้มกันตลอดนะแล้วก็กับข้าวสวยร้อนๆเห็นควันไหมเห็นควันไหม มาเราเริ่มกินข้าวกันได้เลย ไป เราขอเริ่มจากหอยดองก่อน หอยดองนี่ อย่างนี้เลยนะ หอยดองกินกันนะ จริงๆเรามีอะไรนะน้ำพริกถ้วยเต่าด้วยนะ มีน้ำพริกถ้วยเต่าเนี่ยเป็นคนชอบกินหอยดองนะแต่ก่อนกินแล้วมันแบบรสชาติมันจี๊ดจี๊ดเปรี้ยวๆจี๊ดๆอ่ะแต่พอหลังๆมากินแล้วติดใจ หลังๆมากินแล้วติดใจ มันเป็นแตงกวาอร่อยมาก อร่อยบอกนะ ขออนุญาตไม่ให้น้องตังนะเพราะกินน้ำซุปกินด้วยกันเอง มันถึงนี้นะแบบ โอ้โห นี่มันต้มยำมาม่าเลยเนี่ย มันต้มยำมาม่า ต้มยำหมูสับ นึกออกแล้ว ต้มยำหมูสับ แล้วก็ต้องกินไข่เจียว เนี่ยไข่เจียวนะ แล้วก็ ใส่หอยดองหน่อย หอยดองตัวใหญ่นะ หอยดองตัวใหญ่มาก เอาปะเอาเลย แล้วก็กิน ดูทำนี้ทำใหญ่ ไม่เปิดไมค์อยู่เปิดไมค์อยู่เนี่ย วันก่อนอัดเสียงเราไม่ได้เปิดไมค์ เต็งเลยไม่นั่งอัดตามคลิปที่แล้วยังไงกลับไปดูด้วยนะ3-4 คนที่ดูกลับไปดูด้วยนะ นี่มาคุยเรื่อง วันนี้ดูผมจะไป มันมีอะไรผู้ชายคนหนึ่งเมื่อมันไปโกหกว่าเมียมันหนีออกจากบ้าน แล้วสุดท้ายอ่ะ ก็ไปตามจับได้ว่า ผัวน่ะไอ้ผู้ชายเป็นคนฆ่าเองผู้ชายรู้สึก ชื่ออีทอยไหมอีทอย พอดูจากคลิปที่มันทำร้ายผู้หญิงเนี่ยนะ ส่วนตัวดูแล้วนะ รู้สึกอยู่สองอย่าง รู้สึกแรกรู้สึกความเป็นพ่อ ลูกสาวเราเลี้ยงมาอยู่ดีก็ไปเจอผู้ชายอะไรไม่รู้ก็ไปเจออีเนี่ย อีทอยเนี่ยแหละ อยู่ดีก็ไปเขากระทืบแล้วเขากระทืบโลกสมัยนี้มันอันตรายมากเวลาไปอยู่กับใครเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ ส่วนความรู้สึกหนึ่งความรู้สึกของ ความเป็นคนอ่ะ คือเราเกิดมาเนี่ย เราก็ได้รับการสั่งสอนมาตลอดว่าผู้ชายเนี่ยอย่าไปรังแกผู้หญิงนะ อย่าไปใช้กำลังกับผู้หญิงนะ เมื่อโตขึ้นมาเลยพ่อแม่สั่งสอนมาสังคมบอก ที่ทอยเนี่ยมันทำไม่ได้ยังไงรู้ที่บ้านมันเคยบอกหรือเปล่า เรื่องแบบเนี้ย มันไม่รู้สึกเลยมันจะกระทืบเขาทั้งที่เขาก็สู้อะไรมันไม่ได้ ซึ่งดูแล้วเป็นเรื่องที่น่าเกลียดมาก มันไม่สมควร เราเกิดมา ต่อให้เราโมโหแค่ไหนเราก็เดินหนีเข้าไป แค่นั้นเอง ก็ตบ เมื่อไปตบตีรังแกเขา มันทำไปได้ยังไง พอมันทำเสร็จ มันก็ไม่กล้ายอมรับความผิด เพราะด้วยนิสัย กำมลและสันดานมันนะมันเป็นอีทอย มันเป็นอีทอย มันก็เลยไปตลบตะแลงว่า เมียเนี่ยออกมาจากบ้านเพราะมันเป็นคนที่กลัว มันทำได้แต่ผู้หญิง มันก็เลยออกไปแล้วมันก็เที่ยวไปตลบตะแลงว่า ผู้หญิงเนี่ยหนีออกจากบ้าน เห็นไหม พอคนมันเป็นอีอ่ะ พอเวลาทำอะไรมันก็จะกลัวความผิดไปหมด ลูกก็มีคิดไม่ได้ ไม่รู้มันรักลูกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่รักลูกเนี่ยแล้วมันนึกถึงว่าวันหนึ่งลูกมันไปถูกกระทำอะไร มันจะรู้สึกยังไง สรุปอีทอยเนี่ย หนึ่งก็คือสมองไม่มี สองก็คือซื่อสัตย์ที่กลัว รังแกได้แต่เฉพาะผู้หญิง เห็นแล้วก็หดหู่ใจ ลูกเราก็เลี้ยงมาอยู่ดีไปเจอผู้ชายตัวแบบนี้มันนึกอยากจะทำอะไรก็ทำที่ตุ้ย ต่อให้เขาทำผิดมาขนาดไหนก็ไม่ควรจะทำ นี่กับข้าวแบบนี้ ไม่บอกตอนนี้นี่เลิกละ เต้าหู้ลองไปทำดูต้มยำหมูสับ จับได้แล้วไม่รู้จะเป็นยังไง ขอให้มันเข้าไปในคุกแล้วไม่โดนตุ๋ยโดนตุ๋ย เพราะมันคืออีทอย หมดไปหมดหรอก คลิปเราทำนานไม่ได้เดี๋ยวคนดูเบื่อ ต้องทำคลิปกันบ้าง พอเรากินเสร็จปุ๊บนี่เราก็อัพโหลดปั๊บเลยนะ แต่ละเรียบร้อยครับกินข้าวหมดจานหมดไปเลยนะ กินข้าวหมดจานสิ่งไม่ขึ้นหน้าบ๊ายบาย